สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่าประสบการณ์บนรถไฟนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยว้าว คืนที่หนึ่งไฟดับ มา ไฟดับนะครับผมโอ้โหแล้วเราต้องไปไหนเนี่ย
All aboard the V I P Express.
อุ้ย ตกใจ ทุกคน โอเคอยู่บนรถด่วน วี ไอ พี นะครับผม โอ
We should be getting to our stop shortly.
้ แล้วก็เราไปถึงป้ายของเราในไม่ช้านะ น่าจะถึงในไม่ช้านะครับผมอุ้ยอะไรอ่ะขอนทุบผู้เล่นอุ้ย
Tonight I need you to take charge of the dining.
เอ้ยตกใจ คืนนี้นะครับผมฉันต้องการให้คุณรับผิดชอบในการรับประทานอาหารอ๋อก็คือเสิร์ฟลูกค้าใช่ไหม โอเครับออเดอร์เข็นแล้วแล้วเราเดี๋ยวนะเราต้องไปไหนเนี่ย นี่คือมันสามารถไปได้ทุกห้องเลยอ่ะ ไปได้หมดเลยนะครับผมมีหน้ากากด้วยตกใจหมดเลย อุ้ยอ๋อนี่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 เป็นเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงนู้นนะ อ่าห้องครัวอยู่นี้นะครับผมรับคำสั่งอ่ะมา สวัสดีครับโมชิโมชิเฮ้ แล้วก็คุณอยากได้อะไรคุณอยากกินอะไรครับ อยากกิน อะไร
One mega burger please.
โอเคเมกะเบอร์เกอร์หนึ่งอันนะ ไปเลย เมกะเบอร์เกอร์ โอ้เบอร์เกอร์แบบชิ้นแบบใหญ่มากเลยนะกำลังมา คืออะไรอ่ะ โอเคคว้า patty คว้า patty ยังอ๋อนี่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  หกอันเหรอโอ้ หกอันเลยอะ ไปคว้าคุกกี้โอเค patty คุกกี้นะ patty หมายถึงว่ากำลังทำอาหารเปล่า <laughs> น่าจะอย่างนั้นนะ อือโอเคคว้า patty ที่ดีที่สุดนะ แล้วก็วางบนอันนี้นะ นี่วางบนจานนะครับผมแล้วก็คว้าท็อปปิ้ง โอ้พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอเคควักผักควักว่าผักเออเออโอเค นี่เมกะเบอร์เกอร์นะครับผมโอเคเลยแล้วก็เอาไปให้ผู้โดยสารนะ เอาไปเลยครับผมเมกะเบอร์เกอร์นี่โอ้โหชิ้นบักเอกเลยโอ้ย เออปลดอะไรเนี่ย ปลดเหรียญตาอะไรสักอย่างกินเลยครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ โอเคแล้วตรงนี้มีกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งว่ะกล้วยเน่าเออ อุ้ยลิ้นพันอีกแล้วอุ้ยคนนี้กำลังกินไก่เลยอะ เอ้าไฟดับ อุ้ยมีแสงกรีดด้วยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย What อะไรอ่ะ สามวัน สามวันอะไรสามวันสองคืนเหรอ ฮะเข้าค่ายหรือไง สามวัน รีเซ็ตกล่องไฟฟ้านะเพื่อนๆหลอนทีวียังเลย เอ้าแล้วหายไปไหนหมดอ่ะ ตัวนำอ้าวไม่ได้แล้วได้แค่นี้อ๋อเลยไปโทษที มาเลย reset กล่องไฟ reset กล่องไฟแล้วมั้งเสียงอะไรตืดตืด ไม่ทันมอง
Is everything okay back there?
ไม่ทัน มองโทษที ทุกอย่างโอเคไหมโอ้ไม่โอเคประตูมันเปิดปิดได้อ่ะ ห้องที่หนึ่งห้องที่สองเข้าไม่ได้นะ ฉันว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างบนพื้นอ๋ออ้าว เฮ้ยเดี๋ยว คนกลับมาได้ไงอ่ะ เออไม่สามารถบอกได้มันมืดเกิน ไป
I'm sure it ain't nothing.
เออฉันไม่แน่ใจว่ามันใช่อะไร
Get back to work.
กลับไปทำงาน เอาหาว่าเราหลอนเฉย จะว่าไปแล้วก็หลอนจริงกันแหละเดี๋ยวไปรับออเดอร์นะครับผม รับออเดอร์ที่รถเข็นกรุณานั่งอ้าวตกลงจะให้นั่งหรือว่าจะไปรับออเดอร์อ๋อโอเครับออเดอร์เนาะ <laughs> อะ what หายไปไหนไปฉี่เหรอ คนหายไปไหนครับ อ๋ออ๋อเขากินเสร็จแล้วเขาก็ไปใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับอยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรนาย
One mega turkey please.
โอเคเลยเอาเมก้าไก่งวงเหรอโอ้โหตัวยังใหญ่ อุ้ยไอ้นี้เขาสบตาปิ๊งปิ๊งด้วยทำไมเขามีใจให้เราเหรอ <laughs> ฉันจับคนได้ฮะ จับคนยัง มาเลยไก่งวง เออแล้วก็มาตั้ง ใส่จาน เออแล้วก็ปรุงนะครับผมเอาเข้าไมโครเวฟ โอเค แล้วอะไรเนี่ยมีปืนอะไรมาตั้งเกลื่อนกลาดหมดเลย เออเอ้ยเข้าไมโครเวฟประมาณกี่วิเนี่ยวิหนึ่งมั้ง อ่ะ เออเอาไปเลยนะครับผมไก่แบบว่าเพิ่งเอาจากตู้เย็นเลยแล้วก็เอามาเข้าไมโครเวฟวิหนึ่งมันคงจะร้อนอยู่เลย
Looks great.
นี่คือห้าดาวโอ้โห จริงเหรอชอบกินเย็นๆเหรอ โอ้ what เฮ้ย หายไปไหนโอ้ย เฮ้ยอยู่ดีก็หาย ใส่จานสกปรกลงไปในอ่างอ่ะไป อุ้ยเหมือนเราจะทำหน้าที่แบบเป็นพ่อครัวนะพ่อครัวแล้วแบบไม่ใช่พ่อครัวสิเขาเรียกอะไรอะพนักงานเสิร์ฟแล้วก็พนักงานล้างจานด้วยนะครับผมจานพวกนี้มันน่ารังเกียจ น่ารังเกียจโอ้โหมันสกปรกอะเนาะ
We're about to halt at the station.
โอ้ยอะไรตัวอะไรเนี่ย เรากำลังจะอยู่ที่สถานีเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือตัวอะไร นั่นแหละเขาไปนั่งอยู่ข้างหน้านะโอ้โหนั่งเป็นหัวเรือวันพีซเลย <laughs> ไปกันเลยโอ้โหมีสะเก็ดไฟด้วยอ๋อนี่กำลังเบรกใช่ไหม กำลังแบบว่ากำลังหยุดเออ อะไร what
Um.
คืออะไร เออ
The brakes failed.
เออเบรกล้มเหลวไม่นะ คืออะไรอ่ะ
This isn't good.
นี่มันไม่ดีเลย เฮ้ย ไม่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 ถ้าเบรกล้มเหลวแบบนี้ สวยแล้วไงโทรหาเจ้านายเพื่อขอความช่วยเหลือ เออกระโดดดูแลทุกคนกระโดดดูแลทุกคนคืออะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ มันอันนี้เหรอเติมเหรอหรือยังไงเออใช่ใช่ใช่เติม โอเค เดี๋ยวนะเราต้องโทรหาโทรหาเจ้านายโอ้โหสุดทางเลย โอเคเราเปิดไฟฉายไปก่อนเผื่อไฟมันดับ <laughs> เออเผื่อไฟมันดับ มาเลย เฮ้ยร้อนทีวีอะ อ่ะโทรหาเจ้านายกัน อือจุบโมชิโมชิ
Hey. I heard about the brakes.
เฮ้ย ฉันได้ยินเกี่ยวกับเบรก เออ
I wish you the best of luck.
ฉันว่าว่าคุณจะโชคดีที่สุดฮะโชคดียัง
I tried calling people to help.
โชคดี อะไรเบรกแตกแน่นะแต่พยายามโทรหาผู้คนเพื่อขอความช่วยเหลือแล้ว
No one picked up.
อืม ไม่มีใคร รับสายอ้าวสวยแล้วไง
We could die.
ไม่มีใครรับสาย เออ เราอาจจะตายได้
Don't worry about it.
ไม่ต้องกังวลไ
Just tell the people it's just a delay.
ม่ต้องกังวลบ้าอะไรเราจะตายแล้วเนี่ยเออ บอกแค่บอกผู้คนว่าเราจะไปถึงแบบช้านิดนึงโอ้โหคืนที่สองฆาตกรรมบนราง โอ้โห ไม่นะ เออสี่แปดชั่วโมงของรางนี้ที่เบรกแตกโอ้โหเกิดจะไม่หยุดพักเลย เฮ้ยฉันต้องแจ้งให้ผู้โดยสารทราบ แจ้งยังไงอะ เออเราต้องไปแจ้งตรงไหนอะ แบบว่าไปอันนี้เหรอ เอาไม่มีแบบไม่มีลำโพงแล้วแจ้งทีเดียวเหรอโอ้โห สวัสดีครับลุงหนวด โอเคแจ้งให้ทราบเลยนะครับผมว่าตอนนี้เราอาจจะไปแบบล่าช้าหน่อยนะครับผม เออขอให้ผู้โดยสารไม่ต้องกังวลไปนะ เราจะไปถึงจุดหมายแบบ โดยไม่ช้านะครับผมไม่ช้าก็เออเพิ่งบอกว่าช้านี่หว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย คือเราอาจจะแบบว่าไปถึงช้านิดนึงนะครับผมผู้โดยสาร ขอให้ผู้โดยสารไม่ต้องกังวลนะครับ อืม เฮ้ย เฮ้ยเราก็บอกไม่ได้ด้วยว่า มันเป็นยังไงนะ แต่ว่าขอให้ผู้โดยสารไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่ต้องกังวลไป โอเคเล่นมือถือชิวๆไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เออวันนี้เขากำลังกินไก่งวงกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โหกะกินข้ามวันข้ามคืนกันเลยหรือไง เฮ้ยนี่มัน I am Batman ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะ อือจุบ
Good work.
เออโอเค แล้ว ว่าแต่บอสเขา โทรหาเราตอนไหนเนี่ย
Now that all these people are fooled.
หรือว่าเราแบบใส่หูฟังไว้ตลอดเวลาตอนนี้ทุกคนถูกหลอกแล้ว <laughs> เจ้าผู้โดยสารแก ถูกหลอกแล้ว
We won't get sued.
เราจะไม่ถูกฟ้องอ๋อโอเค เนี่ยเราจะถูกฟ้องเพราะเบรกแตกนี่แหละ
Today I need you to take care of the front desk.
โอเควันนี้เราต้องการให้คุณดูแลแผนกต้อนรับอ๋อเมื่อวานดูแลครัวใช่ไหมวันนี้ดูแล แผนกต้อนรับ
You got this. I'll check up with you later.
อืม คือตอนสมัครมาก็คือบอกเขาว่าทำได้ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วคือให้เราทำทุกอย่างจริง เออจัดการแผนกต้อนรับมา นี่เหรอเอามาเลยนะครับผม เอาอันนี้ซื้ออันนี้ซื้อไม่ใช่ไม่ใช่
Can I get room one, please?
โอเค อ้าวเราเข้าไม่ได้อ่ะ โอเคขอห้องหนึ่งได้ไหม ห้องไหนอ่ะ ห้องหนึ่งนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่ คว้ากุญแจห้องอ๋อยังมันยังไม่ปลดล็อกทีเมื่อกี้ โอเคกุญแจห้องหนึ่งแล้วก็เอาให้คนนี้เนาะ ไหนเนี่ย ให้คีย์อ๋อโอเค เราเข้าไปยืนนะไม่ ได้อ่ะคือเขาทำตรงนี้มันปิดไว้ตรงนี้อ่ะ
Thank you.
อืมโอเคงั้นรอ รอต่อมางั้นเราไปยืนตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเผื่อมีสักคนมา
Can I get room two, please?
อุ้ย เฮ้ยผมมาไง ผมมาไงเนี่ย ขอห้องสองได้ไหมอ่ะเดี๋ยวรอปลดก่อนอ่ามาแล้วมาแล้วมันจะเป็นแวบๆแบบนี้แหละ เออห้องที่สองนะครับผมแล้วก็ให้คีย์ไปเลยเอาไปเลยนะครับผมให้กุญแจอุ้ยตกใจเสียงรถไฟ
Thanks.
อุ้ยตกใจมากกว่าอยู่ดีๆเฟดหาย เสียงอะไร ใครกัน นั่นตีใครกัน เฮ้ยกุญแจผีไปเหรอ เฮ้ย ตรวจสอบรถเข็นห้องพัก โอ้โหเราไม่อยากไปตรงนี้เลยเราขออยู่ตรงนี้ยาวๆได้ไหม คือแบบมันมีคนหลายๆคนนะอ้า อ้า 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 แกเป็นใครแกมาทำไม แกต้องการอะไร
Ha, ha, I'm here to make history.
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่ามาเงกกันดีฮะเออจะไม่หวยได้ไงฉันมาเพื่อ ทำประวัติศาสตร์อ้าวทำไมไม่ทำที่
I made those brakes fail.
โรงเรียนล่ะครับ
You're all going to crash.
เออจะทำให้เบรกนั้นล้มเหลวเราทั้งหมดกำลังจะชนอ้าวฝีมือแก เหรอ
So enjoy the ride, you're not stopping anytime soon.
ฝีมือแกเหรอ ฮะ ดังนั้นสนุกกับการนั่งโอ้โหนั่งรถไฟแบบไม่หยุด
My plan is just getting started.
เอ อแม่ของฉันเพิ่งจะเริ่มแล้วมาบอกอะไรเราเราโอ้ เออไปบอกว่าหน้านุ่นเอ้ยเอาบาซูก้ายิงได้ไหมเออต้องซื้ออีกโอ้ยรันทดจริงชีวิต เออชายคนนั้นเป็นใคร เราต้องการหน่วยสวาทโดยแล้วที่สุด เออบอกให้หัวหน้าโทรเลยเลยประตูนี้ก็เปิดปิดจังเลยเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอออะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปิดใส่หน้าอีกโอ้โห ประตูแบบอย่างเก่ง อ้าวต้องการโอเคนี่เรามีเบอร์ส่วนตัวหน่วยสวาทด้วยเหรอ
No one is helping you.
ไม่มีใครช่วยคุณได้ โอ้ สวยแล้วไง
I told you to sit back, have fun.
เออ เราต้องการกลับ ให้คุณ
You're all gonna crash.
กลับไปนั่งให้สนุกเนาะแล้วก็ทุกคนกำลังจะโดนรถไฟชนแล้ว แข่งกับเวลา สวยแล้วไง สวยแล้วเออนี่เราเดินมาไม่กี่ก้าวนี่ผ่านไปคืนนึงแล้วเหรอ นี่มันแย่มาก นี่มันแย่มากเลยเออมันเที่ยงคืนแล้ว เออ นี่คือฆาตกรบนอะบนเรือที่ไหนแล้ว บนรถไฟไม่ใช่เหรอ เออต้องพยายามมองหาหลักฐาน บนเรือก็มานี่เราอยู่เรือหรืออยู่รถไฟโอ้ยมีวิวด้วย โห สุดยอดเลยเกมดีเกมดี อ่ะเราต้องหาหลักฐานอ้าว เลยหลักฐาน <laughs> เลยป้ายเฉยไม่เห็นโทษที อ้าวมา หมายเหตุ ตัวอักษรนี้มีหมายหมายตุ้ยมีความหมายว่าอะไร ฉันสาบาน ฉันสาบานว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะเล่นตลกกับเรา เล่นตลกยังก็เป็นคณะเชิญยิ้มเหรอเฮ้ยไม่น่าจะใช่นะ โอเคถามผู้คนเกี่ยวกับปริศนานะครับผม เออสวัสดีครับเออขอถามเกี่ยวกับปริศนาหน่อยนะครับผมว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
No, I never heard that riddle before.
ครับ โอ้เรื่องนั้นจะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกลองไปถาม Google ดูสิอ้าวสวยแล้วไงให้เราไปถาม Google เฉยอะไรวะเนี่ย เออสวัสดีครับเออไม่ทราบว่า เออเต่ากับกระต่ายถ้าวิ่งแข่งกันใครจะชนะครับ
No, I never heard that riddle before.
เออก็ เต่าไงแกไม่เคยดูหนังเหรอ มันมีหนังด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย เออสวัสดีครับเออเมื่อไหร่คุณจะเลิกกินไก่สักทีครับเดี๋ยวก็เป็นเกาหรอก
No, I never heard that riddle before.
เออ ฉันอยากเป็น เกานะเพราะว่าเการักตัวเองยังไงล่ะ อุ้ยเขินเลย เออเการักตัวเองก็มา เออสวัสดีครับไม่ทราบว่าเออมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเกม
I've heard that phrase before.
นี้ครับเอาเอาตกใจ เออฉันได้ยิน เสียงเสียงวลีนี้มาก่อนเออได้ยิน วลี นี้
I used to work as a police officer.
ฉันเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้าวก็ว่าทำไม ยักคิ้ว ยักคิ้วยัก ยักไหล
We locked up a criminal mastermind who used riddles like that.
แล้วก็เราขังหัวหน้าอาชญากรไว้ใช้เป็นปริศนาเช่นกันฮะ
He's called the Riddler.
มาขังในนี้เนี่ยนะ
The riddle says.
โอ้เราเขาเรียกว่า The Leader โอ้ The Leader นี่ต้องเจอกับแบทแมนแล้วเนี่ย
Or on path to crash into an orphanage.
โอเคอยู่บนเส้นทางที่จะชนกับสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเอ้า ไงเป็นงั้นน่ะโอ้เยี่ยม เยี่ยมเลยไม่ใช่แค่เราจะชน แต่ว่าเราจะไปชนกับสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยเหรอ โอ้โห เนี่ยมันจะเป็นแบบสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเลยนะเด็กหลายๆคนอาจจะต้องตาย เฮ้ยเราต้องหยุดมันเราต้องจับตัวผู้ชายคนนี้ให้ได้ ถ้าจับได้แล้วแล้ว แล้วเขาจะ ซ่อมเบรกยังไงเนี่ย โอเคเผชิญหน้า กับเอ่อผู้โดยสารเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับโน้ตโอ้ย เกี่ยวกับเยอะเหลือเกิน เอาไป เฮ้ยเขากำลังหลับด้วย
I have never seen that note.
กำลัง วี่เลยอ่ะ อุ้ย มาเลยนี่ก็กำลังเล่นมือถือเลย อือ
I have never seen that note in my life.
อือ อ่ะ
I have never seen that note in my life.
เขาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม Never see ไม่เห็นเลย ไม่เห็นสักคนเลยเหรอ
I have never seen that note in my life.
ดูสิมีแต่คนไม่เห็นน่ะคืออะไรอ่ะ
I have never seen that note in my life.
โอ้มีแต่คนไม่เห็นทั้งนั้นเลยอุ้ยเราไม่ไปเราอยู่นี่แหละ เออใครคิด ใครผู้ใด ใครใครกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเรามีค้อนเทพเจ้าทออยู่ตรงนี้นะ อย่าเด้อสู อย่านะเรามีคนเยอะแยะเลยไม่ต้องกลัวหรอกเรามีหลายบาทา <laughs> มันแย่กว่านี้ไม่ได้แล้ว เฮ้ย ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าเบรกแตกก็แหละตรวจสอบสาเหตุกรีดร้องไหนอะ ตรงไหนอะอ๋อนู่นเลยสุดทางนู่นเลยโอ้โหจุดโคตรเล็ก ถ้าไม่สังเกตคือไม่เห็นเลย โอ้เดี๋ยวนะ เออนายเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมนายมากับเราได้ป่ะ แบบมาแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้มาเป็นเพื่อนเราหน่อย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อน เฮ้ยนี่เราต้องไปจริงๆเหรอ ยืนเป็นก่อเป็นตุ๊กแกเลยโอ้ย เอาเปลือกกล้วยป่าได้ไหม ดูดิ อย่านะ ไปตรวจสอบก่อน
I got you right where I want you.
ฉันจะพาคุณไปที่ที่ฉันต้องการ อย่า
Better
อย่าเดี๋ยวเลยเธออย่า
start running.
เริ่มต้นวิ่ง วิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งไปที่เครื่องยนต์เครื่องยนต์อยู่ไหนเครื่องยนต์อยู่ตรงไหนเฮ้ยอย่าเดี๋ยว เออ เออเออวิ่ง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 เลยวิ่งเลยโอ้โห โอ้โหโอ้ยวิ่งอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเชื่อล่ะอย่าเออเออเออตกใจ เฮ้ย เออ เฮ้ยมีหนูเพียบเลย อะไรเขามีปัญหาอะไรกับฉันนั่นสิเออเราไปติดเงินแกเหรอ เราไปติดเงินแกเหรอหรือไงฮะ เฮ้ยหนูขึ้นรถไฟได้ไงเออนั่นดิ หนูขึ้นรถไฟได้ไงเนี่ยโอ้โหฆ่าหนูอีก โอ้โหไปหัวฆาตกรก่อนไหมเฮ้ยเสียงหลงไม่พักเลย เฮ้ย เอามามามาเออ เออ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 กดรัวๆเลยเออเออเออเอากดผิดกดผิดมาเออ เออ เออดีไม่ต้องกดค้าง <laughs> โอเคน่ารังเกียจ โอ้นี่ผ่านไปนานแล้วยังเที่ยงคืนอีกเหรอเวลามันขยับเลยหรือไงเราต้องการความช่วยเหลืออย่างจริงจัง นั่นสิ ให้แบบว่าผู้โดยสารบนรถไฟเขาช่วยกันรุมกระทืบได้ไหมเขามีแค่คนเดียวเองโอ้คืนที่สี่ final โอ้โห showdown เฮ้ย นี่เล่นแบบโหมดนี้มาเพิ่งเคยเห็นคืนที่สี่นี่แหละ เวลาใกล้หมดแล้วปกติมันมีแค่สามคืนเนี่ย เรากลับไปรวมตัวตรงนี้ก่อนดีกว่า เอออยู่ที่คนเยอะๆเนี่ยแหละอุ่นใจมันต้องตรวจสอบศพอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหยังจะไปอีกเหรอ ให้เพื่อนไปช่วยไม่ได้เหรอเนี่ยคนเนี้ย ไปช่วยหน่อยดิ อุ้ยโอเคไม่มีตุ๊กแกนะโอ้ยเมื่อกี้เกาะเป็นตุ๊กแกเลยคว้ามีด โอเคเรามีแบบอาวุธลับสุดยอดแล้ว เอาเลยใช้มีดนี้เพื่อฆ่าเขา เฮ้ยนายมาช่วยเราหน่อยดิอืม คือบางทีนะ มันอาจจะมีอะไรสักอย่างอยู่บนกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางเหรอ ตรวจสัมภาระ อ๋อนี่ไงตรวจสัมภาระนะครับผม ลองตรวจดูเผื่อมีปืนเอออย่างน้อยปืนมันก็ยังดีกว่ามีดอ่ะ เออเราต้องตรวจไปก่อน บางทีอาจจะมีระเบิดก็ได้แบบผู้โดยสารเขาจะมาลอบวางระเบิดเรา อุ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะนะมีฆาตกรยังทำให้เบรกแตกได้เลย เออ อุ้ยเช็คสัมภาระอันสุดท้ายแล้ว อุ้ยพอเช็คเสร็จแล้วอย่ามีอะไรเกิดขึ้นล่ะ ขอละ เออเฮ้ยกลับไปนี่คือหน้ากาก What หน้ากากโอ้โห เขาเป็นผู้โดยสารที่นี่เอา มีทั้งหน้ากากทั้งมีดเลย นี่เราเจอหลักฐานแล้วเนี่ยจะต้องคอยจับตาดู ใครเป็นแกเปล่าอุ้ย What อีกแล้ว อะไรเนี่ย
The Riddler broke out of jail four days ago.
เอ อ ลิเดลแหกคุกมาเมื่อสี่วันก่อน อุ้ยหน้าตายิ้มแย้มมาก เลย
This man is powerful. He is known for his tricks.
แล้วคือ ยังอยู่ในคุกก็ยังใส่หน้ากากเหรอชายคนนี้มีพลัง เขาเป็นที่รู้จัก สำหรับเทคนิคของ
He can cut phone calls, make people vanish, and cut power with his mind.
เขา อะไรเนี่ยสามารถตัดสายโทรศัพท์ได้ทำให้ผู้คนหายไป
He's pure evil. If you see him, report him at the station, thanks.
เขาเป็นปีศาจเหรอ เออถ้าคุณเห็นรายงาน ไปที่สถานีตำรวจด้วยด่วน แย่แล้วตำรวจไม่รู้ว่าเขาอยู่บนอยู่บนรถไฟไม่ใช่บนเรือ เฮ้ยเรือก็ไปอยู่ที่เรือดิไปอยู่อะไรบนรถไฟแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะเรียกตำรวจเพราะว่าเขาตัดสัญญาณออกเรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วตัดสัญญาณออกแล้วไอ้พนักงานไอ้พนักงานมาผู้โดยสารเขาเล่นมือถือได้ไงวะเนี่ย เออตรวจสอบห้องนอน เอาตัดสัญญาณแล้วเล่นได้ไงวะเนี่ยเออตัดสัญญาณแบบเฉพาะเราหรือเปล่า เออถ้างั้นผมขอยืมมือถือหน่อยได้ไหมโทรหาหน่วยสวัสดอะไรอย่างงี้ เฮ้ยตรวจสอบห้องนอนอุ้ยมีมีดด้วยอ่ะมีลายมือด้วย โอเค เสื้อมีดหน้ากาก อุ้ยมีครบเลย ฉันรู้เขาเป็นใคร แต่ว่า นี่คือคนของห้องสอง โอ้ ไอคนนั้นเองที่ใส่เสื้อสีขาวอ่ะ เฮ้ยแกก็ใส่เสื้อสีขาวเป็นแกหรือเปล่า บอกให้ผู้โดยสารซ่อน มาเลยซ่อนเลยซ่อนเลยซ่อนเลยเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับผมทุกคนทุกคนมีเหตุด่วนเหตุร้าย ซ่อนซ่อนอ่ะเฮ้ยเป็นแกเปล่าอ๋อไม่ใช่นะ โอ้ my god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  โอ้โอ้ my god โอ้โอ้ my god อือ อือซ่อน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  ซ่อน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 เอา ขาดใครไปอ๋อนี่ โอเค ต้องจับให้ได้ ต้องจับเขาให้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องไปไหน มันต้องล็อกประตูสำหรับผู้โดยสาร มาเลย มาเลยนี่ อ้าว อ๋อ นี่เอาไว้ปลาเหรอ ใช่ไหม โอ้เอาไว้แทง โอ้ไว้ปลาด้วยเดี๋ยวนะลองลองซ้อมดูก่อนโอ้ โอเคเอาไว้ปลานะครับผม ก็คือเอามีดมาปาหัวเลยเออยังดียังดี ซื้อปืน เฮ้ยแมวแมวแมว โอ้ย ฮะโอโอเคตอนนี้กำลังซ่อนนะ แล้วก็ล็อกล็อกประตูล็อกประตู ล็อกประตูเลย เออ โอเค มา มาเลยเขาอยู่ที่นี่ เขาอยู่ไหน ห้องครัวอยู่นี่นะ
Your time is up.
อ้าวหมดเวลาของคุณแล้ว มา เดี๋ยวเวลาฆ่ามัน
We crash in
แต่ว่าเขาเป็นปีศาจนะ เราจะล่มในหนึ่งนาที โอ้จะชนแล้วเหรอ ไม่นะ
Look behind you.
ดูข้างหลังนาย คิดได้เร็ว โอ้ อะไรอ่ะ
Help me. He put me in this suit.
What?
He's tricking you.
The เออเขาไม่สนใจชุดนี้เขาหลอกคุณ
I'm not the real killer. He's using me to trick you.
ฉันไม่ใช่ ฆาตกร โอ้เขาจะใช้ฉันไปหลอก เอา สวยแล้วไง
I'm a normal guy.
เออนี่ไงคนนี้ไงที่เราบอก ที่จริงฉันอยู่บนรถไฟฉันคือคน ธรรมดา
This is him on board. He's the real Riddler.
เออ อะไรเนี่ยโอ้เขาเป็น Riddler ตัวจริง
Please kill him.
กรุณาฆ่าเขา เออเออเดี๋ยวนะ
You will never know who is the real one.
อะไรอ่ะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นตัวจริง ฮะ อะไรอ่ะ ฉันจะ เมื่อฉันฆ่าหนึ่งในคุณ โอ้โห ฆ่านักปริศนาทั้งคู่ ฆ่า leader หนึ่งฆ่า leader สองโอ้โห อ่าเราลองฆ่าหนึ่งก่อนแล้วกัน โอ้โห ตัดสินใจยากมาก โอเค อ้าว โอ้โหเป็นสองเหรอ มา รอบนี้ รอบนี้นี่ผมสงสัยทั้งสองคนเลยงั้นผมฆ่าทั้งคู่เลย เออฆ่าทั้งคู่ไปเลยจบจบไป <laughs> เออแล้วแบบ ถูกบังคับใช่ป่ะถูกบังคับให้ ให้มาแต่งตัวนี่คือไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราล็อกนี่ไง นี่ไง เออปาไปโอ้โหไม่ได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห โอ้โห เออโอเคพาไปหนึ่งเฮ้ยคนนึงอะ คนนึงไปไหน โอเคเอาชีวิตรอดแล้วก็ฆ่า เอาชีวิตรอดหรือฆ่าเหรอและฆ่าอ๋อ เอาเรามาที่เดิมนี่หว่าอ๋อนู่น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 โอเคมา มาเลย อืม นี่เราต้องฆ่าทั้งคู่เลย เออ ฆ่ามันให้หมด <laughs> จบจบไป เออฆาตกรจบ เย้ ฮ่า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 ฆ่า leader ตัวจริงเป็นไงสุดยอดเลย จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู